ซึ่งทางบริษัท Inspire Plus จำกัดนะคะ ได้จัดงานดีๆแบบนี้ค่ะก็เพื่อที่จะสร้างปรากฏการณ์นะคะด้านงานแฟร์ค่ะ ที่เต็มไปด้วยรูปแบบใหม่นะคะให้ทุกท่านได้มาเดินถ่ายรูป ได้มาชมคอนเสิร์ตค่ะ และอาหารที่อร่อยที่สุดนะคะ ที่คัดสรรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บริษัทที่จัดงานแฟร์ในครั้งนี้ มีชื่อว่าบริษัทอะไร ใครตอบได้ชูสองนิ้วค่ะสองนิ้วค่ะสองนิ้วค่ะ ทีมงานท่านไหนคะท่านนี้เหรอคะอ๋อไม่ใช่หยอกหยอกท่านนี้หยอกยังไม่ได้ยกเลยนะคะสองนิ้วต้องตอบแล้วล่ะค่ะว่า บริษัทของเรามีชื่อว่าอะไรเราดูจะเป็นของคุณแจงหรือเปล่าหนึ่งสองสามได้แก่บริษัท อ่า นับหนึ่งสองสามนะนับหนึ่งสองสาม เอ็นสปายพัท เอสปายพัทถูกต้องไหมคะทีมงานถูกต้องไหมคะเอสปายพัทจำกัดเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ท่านแรกยกมือไวตอบได้ถูกรับลาบูบูนะคะลำดับนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารได้เป็นผู้มอบของรางวัลนะคะขอเรียนเชิญคุณณัฐวัฒน์รุจิพงษ์คานนท์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทเอสปายพลัสจำกัดค่ะ เชิญเลยค่ะขออนุญาตตรงกลางนะคะ โอเคเดี๋ยวให้พี่ช่างภาพเก็บภาพนิดนึงขยับเดินหน้าอะไรยังไงไหมคะแจ้งได้เลยนะคะขยับซ้ายขวาอะไรยังไงบอกเลยนะคะ โอเค มองกล้องนะคะอันนี้คือผู้ชนะของเรา
ก็ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ทั้งคนที่มาเดินช้อปปิ้งในงาน แล้วก็พ่อค้าแม่ค้านะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะครับ ก็ เป็นการเปิดตัวบริษัทของเอสปายพัทเรานะครับ
ค่ะ
ที่จะทำให้การจัดงานเนี่ยแปลกแตกต่างจากเจ้าอื่นนะครับ โดยการที่เราเนี่ยจัดคอนเสิร์ตขึ้นมา ก็คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกๆนะครับ ที่จัดคอนเสิร์ตในห้าง นะครับ แล้วก็งาน ครั้งนี้เนี่ยนะครับ เราก็พยายามนะครับเป็นอย่างสูงเลย ที่จะทำให้ออกมาดี แล้วก็ มีสินค้าต่างๆนะครับ ที่เป็นร้านค้าชื่อดังต่างๆ มากมายเลยนะมาอยู่ในงานนะครับ เพื่อให้ คนที่มาใช้บริการนะครับ ได้รับประทานของอร่อยถูกนะครับ แล้วก็ เสื้อผ้าของใช้ที่คุณภาพสมราคานะครับ ก็ยังไงเป็นการจัดงานครั้งแรกของบริษัทถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ
นะคะแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยจากใจนะคะวันนี้เป็นหน้าที่ของจ๊ะก็แล้วกัน
ครับผม
ผ่านไปเพลงแรกสวัสดีค่ะ
ฝนตกก็ไม่หนีกันเลย
ไม่เสียแรง
ทำไมครับ
ที่ปักตะไคร้ไว้บาง
ว่าแล้วทำไมเพื่อนน้ำท่วมมา
อาที่รักค่ะวันนี้อยากฟังเพลงอะไรคะ เมลา
อ๋อเมลอนเมลอน
น่ารักมากใกล้อย่างนี้แหละ
ทำไม
เมลา
แม่เมลอนด้วยเหรอ
เฮ้ย ตอนนี้นี่ผ่านไปเพลงแรกเลยเพลงว่าคันหูเพลงแรกของจ๊ะเมื่อประมาณสิบห้าปีที่
ผมนานแล้วนะย้อนกลับไปนานเลยนะ
จำแต่เพลงพอ
ทำไมครับ
อย่าไปจำหน้า
มันดูไปร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เออที่รักคะเมลอนวันนี้จัดให้แน่นอนแต่อยากรู้ว่าที่นี่เขาล่อนกันได้หรือเปล่า
แล้วเราสองลงนี่ดูเอลนะดูเอลเลย
เอาสักนิดหนึ่งนะคะเราให้ดูกัน
ขอดูเอลหน่อยฝั่งโน้นเอลนะเอลนะเอาเอลหน่อยมาเอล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 นะเอลเอลเอล เอลเอลเลย
พี่ลุนคะ
ทำไมฮะ
พี่ลุนก็อยากเต้นเมลอนเหรอฮะ